ไปเลยมิสมาริกับแคป วันแคปไปด้วย ปล่อยเต็ม3ตัวนี้ ไปเพื่อความโชคดี เขาบอกว่าแมววานน่าจะนำโชค ก็เลยใส่แมววานมา เพื่อที่จะการ โหด <laughs> ไอแมววานก็โหดกันตั้งแต่ทำไปเล่นเลย ตุ้ม มันไหว อุ้ยทำไมมันตกมันตีแรงเลย Yes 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 โคตรเท่เลย เชีย ปัสปัส อ้าวไลฟ์สดเริ่มขึ้นแล้วเหรอ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเก็บสมบัติให้ครบซึ่งเหลืออีกแค่3ด่าน เท่านั้นที่ผมจะต้องเก็บ กับพลังงานที่มีแค่227ถ้าไม่ได้ ก็จบละ ผมใส่ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำโชคนะครับผมสกิบิดัมดัมดัมบิสสกิบิดีดีสกิบิดัม เทียอะไรเนี่ย อันนี้คือการไลฟ์สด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  จะไลฟ์สดตอนไหนก็ได้ ให้มีผู้ชมได้ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์ Jesus Christ เขาไม่ได้โกมันตีฟรีเนี่ย อะ มีผู้ชมแล้วเด็กคนเย้ ใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ จะมีบทลงโทษสำหรับผมผมมี200พลังงาน ผมต้องเก็บสมบัติสีทอง3อัน โดยที่ผมเนี่ยจะมีแค่ XP จะมีพลังงานแค่227แต่มี คอกไปแล้ว คอกไปแล้ว ไม่มีคนดูก็จะทำจบเก็บแล้วหนึ่ง เอ้ยเหลือ2อันแล้วโอ้โห อาลาสก้า มีบทลงโทษก็ปืนอีก ถ้าอยากดูบทลงโทษก็ไม่บอกนะว่าบทลงโทษคืออะไร แต่ว่าไม่บอกนะว่าบทลงโทษคืออะไร แต่ ผมไม่บอกว่าบทลงโทษคืออะไร ไม่บอกนะผมว่าบทลงโทษคืออะไร คิดสิคุณผู้ชมคิด ฉันต้องคิดค่ะ แต่คุณผู้ชมจะรู้ ให้หนึ่งคนดูเพื่อจะทำคอนเซ็ปต์ที่โคตรตึงเลย สำหรับเบลราคาถูกนะครับผมปี3,000นะครับ คือวันนี้ ผมจะต้องเก็บสมบัติ ให้ครบทั้งหมด ตอนนี้อยู่ด่าน阿拉斯ก้าละ อีกแค่2ด่านก็ได้นี่ถ้าไม่สำเร็จมีบทลงโทษใครจะอยู่ในบทลงโทษ ก็แล้วแต่นะครับผม ดูให้จบล่ะถ้าอยากรู้ ว่ามันคืออะไร บทลงโทษอะ ดูให้จบนะถ้ามันคืออะไร กว่าจะจบไลฟ์อะ โอ้ my gosh มีพลังงานอุ้ยตีแคปตีคีตีคีตีแคปอะไรล่ะ ผมตี2รอบ บ้าบอเกินไปแล้ว ดีนะไม่ตีคี เฮ้ยจะโดนบทลงโทษวิดีหมดเสียวทีละ25เลยนะเนี่ย แค่ส่งได้คุณผู้ชมต้องเปลี่ยนเป็นสีทองให้ได้นะ จะโดนไหมอ่ะ ไม่อยากโดนนะ เอาจริงก็ไม่อยากโดนเนาะ ไม่มีคอนโดอีกแล้วเบอร์ ดีเดียวปอบบี้ ถึงเวลารับพักรับประทานอาหารแล้วค่ะ English or Spanish อะไรวะเนี่ยไม่มีคนดูเลย อยากได้เงินโดเนทจังเลย แต่ตอนนี้หาคนดูได้สักคนหนึ่งก็พอละ มีคนดูเกิน5ผมก็ดีใจแทบ ใจแทบขาดละ เกิน5ก็เหมือนโดเนท ถ้าเป็นคนดังๆแล้วอ่ะ มันยากมากเลย แต่ว่าคนทำหน่อยประเด็น มันไม่มี คนดูเลยอ่ะ เกลือ อ้าวเกลือเลย โทษ เนี่ย เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด มะนาว เราเพื่อคือต้องกินมะนาวแบบทั้งลูก ทั้งลูกและไม่ใช่น้ำนะ ไม่อยากโดนบทลงโทษเลย อยากโดนบทลงโทษ โนบทลงโทษเราไม่ต้องการบทลงโทษ โอเคก็เลยไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกวันเลยได้เลย เจ้าคิดว่าชีวิตคืออะไร นี่จบแล้วใครแบกเนี่ย ชิป ชิป เฮ้ย แป๊บหนึ่งหนูขอไลฟ์สดก่อน หนูเพิ่งเริ่มไลฟ์ไปเมื่อ6 นาทีที่แล้ว โอเค ไลฟ์นี้เขาคงจะไปจบที่7 นาที ไปจบที่17 นาทีแหละ ชิป ชิปและ ชิป ของแท้ของแท้นะเว้ย เปรี้ยวอ่ะ โคตรเปรี้ยวเลย อยากลองทูสเทสเตอร์ เห็นคนดังเขาทำกันผมก็ทำบ้าง เอซีบี ฮิเมะ บุกได้ บุกได้เรามีตัวตึงแล้วคุณผู้ชมกับเดอะคาเล่สีดำ หมีมันออกมาแล้ว หมีมันออกมาแล้วทุกคนหมีมันออกมาแล้วจิ๊บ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  มาดิหมีเลยจะสู้คาร์ลี่สีแดง นี่มันจะสู้คาร์ลี่ล่ะ ปัง กระเป๋าตังค์สูงสุดทุกรอบเลยฮะ แค่ทุกรอบเลยปึ้มบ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 ึ้ม มีเวลาจำกัดไปอีก แต่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ ยากครับ ยากแล้วหลังจากพวกนี้ยากขึ้นเยอะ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  มีเวลาจำกัดซะด้วย เมื่อ7 นาทีที่แล้วผมได้เริ่มไลฟ์มันจะไปจบที่17 นาทีนะครับผม เจอจันบิด อ่ะ โอ้ no ทำไมไม่มีใครมาเลย พวกกระรอกปลากระใจสดใช่ไหม ไม่อะยังมาตีได้ใช่คนดูแอบดูไม่ดี มันไม่ทักเข้ามา อะไรฮะ สงอยเงบเลย อ้อมีเราแมวถ้ามีใครกระเด็น มีโจกมาก รู้อะไรไหม รู้อะไรไหมว่าคนที่นับถือศาสนาสกิบิดัมดัมดัมยัสก็มีหัวใจ แต่ว่าผมไม่ได้นับถือศาสนานะนี่ผมนับถือศาสนาพุทธ แล้วมันจะพูดมีอุ้ย อันนี้จะเขี้ยว Yes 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 คุณผู้ชม จานสุดท้ายแล้ว ผมจะไม่โดนบทลงโทษใช่ไหม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่มีดูโฆษณานะอาจจะไม่โดน แต่เวลาอะดิ จำกัดนิดเดียวมันจำกัดอะ มันจำกัดคุณผู้ชมมันจำกัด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  มันจำกัด โอ้โอ้โอ้ เออนี่คือแมวจันบีสกิบดับ อันนี้คือล่าสุดผมได้เปิดเสียงไหมเนี่ย ทำไมคนติดติ๊กออกไป ด่านยากด่านหัวหินด่านนรก ด่านอังกฤษ on Spanish on Spanish โอ้ยเป็นศูนย์ดิจิตอลมา เงาแล้วไปเซ่ จาลเป็นเตกาลเมนเตกาลเมนเตกาลเมนเตกาลเตกาลเต สมบัติอาจจะไม่มีอยู่จริง ขอรีบไปลุ้น มันเป็นไปได้ทุกเมื่อ ด่านนี้ถ้าได้สมบัติคือสำเร็จ quest ของเรา เลยภารกิจที่เดินมา3 วัน โอ้ อุ้ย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  บ้านจะแตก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  ไม่แตกไม่แตกบ้านไม่แตกสกิปรมดมดม yes yes ทำไมมันจะได้ใจเธอไม่ใช่สายนกแจ๊กนะ ผมต้องนั่งกดสมบัติสักสองด้วย เย็บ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 บื้อสบิดีดอกดอก สบิดีดิบสบิดีดอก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  No, no, no. Yes, yes, yes. เฮ้ยอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ แก จะให้สมบัติดีๆไหม แก ยังไม่มีคนดู <laughs> No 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 ไม่มีเลย อ้าว ชิ บึก ถีบตีนเป็ด ทีตีนเป็ด ชิบไปสกิบิดำดำดำเย็ดเย็ดอยู่ เฮ้ย ได้แล้ว เร็ว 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 ครบแล้ว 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 Oh my god, yes, yes, yes ครบแล้ว เอาไปเกี่ยว โคตรเท่ ขออ่านชื่อก่อนนะ ไดเลซาน ราชาแห่งท้องทะเล ว้าว มันห้องหรือท้องนะ ท้องทะเลเหรอ ถัดไปตัวที่ผมจะแนะนำก็ควรจะเป็นตัวนี้ ไม่ใช่ มันต้องระดับแร นี่กงล้อ กงล้อ ตัวกงล้อ นี่มันจะตัวนี้จะโหดขึ้น ยกน้ำหนักตัวดี แต่ก็น่าจะ XP ไม่พอ เย้ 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 Yes, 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 yes ครบแล้ว ครบแล้ว มันครบแล้ว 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 Yes มันครบแล้ว มันครบแล้ว จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ โอเค